รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยกันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับผ่านไปกันอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งก็มีผู้คนเข้าชมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ปีนี้นั้นจัดขึ้นอย่างใหญ่โตครับที่ไบเทคบางนานะครับกับพื้นที่กว่า 42,000 ตารางเมตร มีนิทรรศการที่น่าสนใจและก็แบ่งออกเป็นหลายโซนด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือนิทรรศการเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับท่านทรงเป็นพระบิดาของวิทยาศาสตร์ไทยด้วย นอกจากนั้นแล้วยังมีนิทรรศการเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีเรื่องราวเนื้อหาที่หลากหลายเกี่ยวกับทางชีวภาพ และวิกฤตการณ์ที่โลกของเรานั้นเผชิญอยู่อีกด้วย วันนี้นะครับเราจะพาผู้ชมไปติดตามดูรายละเอียดที่ว่านี้กัน
ช่วงสายฮิต
เริ่มแล้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะกับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2553 นะคะ ซึ่งงานนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นแม่งานค่ะ ซึ่งในงานนี้ต้องบอกว่าสามารถเข้าไปรับความรู้นะคะ รับสาระแบบไร้ขีดจำกัด แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในงานเนี่ยแนะนำว่าต้องมีคู่มือแผ่นนี้ค่ะ เพราะว่านะคะภายในคู่มือจะมีการระบุแต่ละจุดแต่ละโซนไว้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่างานนี้ต้องบอกว่าใหญ่จริง ๆ ค่ะ จัดกันถึง 6 ฮอลล์ด้วยกันนะคะ ที่โซนของไบเทคบางนานั่นเอง มีอะไรน่าสนใจไปชมกันค่ะ ก้าวแรกเมื่อเดินพ้นประตูเข้ามานะคะ ก่อนที่จะไปเดินชมบูธต่างๆ ค่ะ สิ่งที่จะเห็นก่อนนั่นก็คือสัญลักษณ์ของงานนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยถือว่าก็มีความยิ่งใหญ่ในเนื้องานของมหกรรมวิทยาศาสตร์อยู่หลายประการนะครับ อย่างเช่นพื้นที่การจัดแสดงเนี่ยนิทรรศการเนี่ยก็มีพื้นที่มากถึง 42,000 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นงานมหกรรมคือเป็นงานแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใช้พื้นที่จัดแสดงมากที่สุด คือเต็มพื้นที่ไบเทคบางนา มีผู้เข้าชมงานเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยเกินกว่าล้านคนนะฮะปีที่แล้วก็ประมาณ1,300,000 คน ปีนี้เราก็คิดว่าน่าที่จะมี คนมาร่วมงานเนี่ยไม่ต่ำกว่านั้น นะครับนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของงาน แล้วก็มีหน่วยงานทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยก็เข้ามาร่วมกันจัดงานนิทรรศการในครั้งนี้นะครับไฮไลท์ต้องเรียนว่า ก็จะสอดคล้องกับ ที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นของการจัดงาน นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นองค์รัชกาลที่ 4 หรือว่ารัชกาลที่ 9 นั้นเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างในส่วนของรัชกาลที่ 4 เนี่ยเนื่องจากพระองค์ท่านได้หยุดปฏิบัติพระราชกรณียกิจมาเกือบ150 ปีแล้วในปีนี้นั้นเนี่ยเราก็จะเสนอว่าสิ่งที่พระองค์ท่านได้วางรากฐานเอาไว้นะครับทั้งเรื่องการพิมพ์ทั้งในเรื่องของดาราศาสตร์ทั้งในเรื่องของการปฏิวัติเงินตรา ปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปยังไงบ้าง ในส่วนของราชการปัจจุบันนั้นเนี่ยเราก็จะแสดงให้เห็นว่าการที่พระองค์ท่านเนี่ยออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน พระองค์ท่านได้เห็นปัญหาได้เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอย่างไร พระองค์ท่านได้นำกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้เพื่อการพัฒนา ประเทศมาใช้เพื่อการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะนำในเรื่องของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ท่านพระองค์ท่านได้ไปทำในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาดินปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องป่าหรือแม้กระทั่งในเรื่องของแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็จะนำมาจัดแสดงให้เห็นว่า ในตลอดที่ทรงครองราชย์นั้นเนี่ยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างไรบ้าง นะครับพระบรมวงศ์พระองค์อื่นอย่างเช่นของสมเด็จพระราชินีนั้นเนี่ยเราก็จะนำในเรื่องของพันไม้หายากที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์พันไม้นะครับก็จะนำพันไม้หายากที่มีการอัญเชิญพระนามาภิไธยมาจัดแสดงของจริงเลยนะฮะ ในส่วนของสมเด็จพระเทพรัตน์นั้นเนี่ยก็จะจัดแสดงในเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่ลงไปดูในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหรือว่าการอนุรักษ์ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ นะครับในส่วนของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นั้นเนี่ยก็จะจัดแสดงในเรื่องของการสกัดยาจากธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งจากชีวภาพแล้วก็จาก ทางเรื่องของผลิตภัณฑ์จากทะเลนะครับก็จะนำมาจัดแสดง คือนอกเหนือจากในเรื่องของ Royal Pavilion แล้วนั้นเนี่ยเรายังมีในเรื่องของนิทรรศการหลักอีก2ส่วนด้วยกัน เนื่องจากในปีนี้เนี่ยเป็นปีสากลแห่งความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะจัดแสดงถึงความหลากหลายทางชีวภาพของไทย ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพนั้นถือเป็นทรัพย์สินนะฮะเป็น asset ที่มีค่าอย่างมากสำหรับประเทศไทย อันนี้เราก็จะให้เห็นเลยว่าตั้งแต่ พื้นมหาสมุทรเนี่ยจนถึงยอดเขาของประเทศไทยนั้นเนี่ยมีความหลากหลายอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เดินมาถึงอีกหนึ่งโซนค่ะที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะนั่นก็คือโซนของวิกฤตโลกและความหลากหลายทางชีวภาพ จะมีอะไรน่าสนใจไปชมกันดีกว่าค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังดำน้ำอยู่เลยค่ะ เพราะว่านะคะนี่ก็คือโซนที่รวบรวมเอาความมหัศจรรย์ใต้ทะเลลึกมาไว้ให้เด็กๆ และก็รวมถึงผู้ที่เข้ามาเดินชมงานได้สัมผัสกันค่ะ อีกหนึ่งโซนนะคะด้านหลังค่ะ จะรวบรวมเอาพันธุ์ผีเสื้อนะคะ ที่น่าสนใจหลาย ๆ พันธุ์ไว้ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นผีเสื้อสมิงเชียงดาวค่ะ แล้วก็ยังมีป่าโซนต่างๆ ให้ได้สัมผัสกันด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ค่ะ จะฉายเล่าเรื่องราวนะคะ ระบบนิเวศวิทยานั่นเองเดี๋ยวไปนั่งชมกันดีกว่าค่ะ
มากกว่าพวกเราซะอีก ที่ไหน
คุณผู้ชมคะโซนนี้จะเป็นโซนของไดโนเสาร์เล่าเรื่องนะคะ
มาเป็นที่อยู่ที่เกิดของอาหาร
เขากำลังเล่าเรื่องราวของระบบนิเวศอยู่ค่ะ
นอกจากนี้พวกพืช
ลองฟังกันดูค่ะ
ยังช่วยในการคัดเลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรงของพวกกินพืชอีกด้วยนะ
คุยกันใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ อย่างเนี้ยพวกที่วิ่งเร็วถึงจะเอาตัวรอดใช่เปล่าครับพี่ที
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ
ใช่เลยเนาะ
นิทรรศการหลักอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของวิกฤตโลก คือวันนี้เราต้องยอมรับว่าปัญหาในเรื่องของวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำก็ดีเรื่องดิน เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาหลักนะครับ เราก็จะมีการจำลองเมืองให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยปลายทางของวิกฤตโลกเนี่ยเมืองจำลองตรงนี้เนี่ยจะให้เห็นว่าปลายทางของวิกฤตโลกเราจะต้องเจออะไรบ้าง จากนั้นเราก็จะพาท่านลงเรือกู้ภัย นะฮะกู้ภัยหนีจากวิกฤตซึ่งในระหว่างทางที่เรือกู้ภัยวิ่งไปตามอุโมงค์นะครับเราก็จะเป็นการจัดในรูปของ 4D เหมือนกันนะจะให้เห็นเลยว่าท่านจะวิ่งผ่านในช่วงที่มีน้ำเสียท่านก็จะได้มีกลิ่นให้ได้ดมว่าเนี่ยคือน้ำเสียเป็นยังไงน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นยังไง นะครับวิ่งไปแล้วไปเจอในเรื่องของวิกฤตพลังงานวิ่งไปแล้วไปเจอในเรื่องของวิกฤตสิ่งแวดล้อม นะครับแผ่นดินไหวแล้วก็จะเรือที่ท่านนั่งอยู่ก็จะไหว ไป ให้ได้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ของจริงจนกระทั่งพาออกไปสู่โลกที่เรียกว่าโอเอซิสก็คือโลกที่ปลอดจากวิกฤตต่างๆแต่ว่าการที่จะไปสู่โลกที่ปลอดจากวิกฤตได้นั้นเนี่ยก็จะสอนให้คนที่เข้าชมนะครับเป็นการสร้างความตระหนักให้เห็นว่าถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง
เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2553 ค่ะ
ในงานนี้มีโซนที่น่าสนใจหลายโซนด้วยกันนะครับแต่ขอแนะนำให้ไปชมโซนนิทรรศการเทิดพระเกียรติก่อนครับเราจะได้เห็นถึงความเป็นมาของวงการวิทยาศาสตร์ไทยนอกจากนั้นแล้วนะครับยังจะได้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่จะมีพระมหากรุณาธิคุณในการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรเรียกได้ว่าเป็นการเกิดพลวัตการพัฒนาทั้งน้ำป่าและก็ดินนะครับเพื่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนนั่นเอง
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับงานนี้นั้นจัดขึ้นภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์นะครับมีนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายอย่างเช่นโลกดิจิทัลนะครับรวมไปถึงหุ่นยนต์และเทคโนโลยีอัตโนมัตินาโนเทคโนโลยีแสงและเลเซอร์ส่วนเรื่องราวของนิติวิทยาศาสตร์นั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับพูดแบบนี้แล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพเราไปติดตามชมความน่าสนใจในงานกันเลย
ช่วง สายฮิต
คุณผู้ชมคะในงานนี้นะคะ นอกจากจัดได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ยังได้รวบรวมเอาเรื่องราวสาระความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไว้ให้เด็กๆ ได้เข้ามาหาความรู้กันมากมายทีเดียวค่ะ รวมถึงนะคะ ตอนนี้ค่ะนุ่นยืนอยู่ที่โซนของ Digital World โซนนี้ได้รวบรวมเอาเรื่องราวนะคะ โลกดิจิทัลในปัจจุบัน และรวมถึงนะคะ โลกอนาคตไว้ด้วย อยากทราบว่าโซนนี้มีอะไรเดี๋ยวไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะมาอยู่อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือโซนของ QR code นั่นเองค่ะ หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าโค้ดที่เห็นอยู่แบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าดูรายการโทรทัศน์ต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเจ้าเนี่ยแหละค่ะบาร์โค้ดนี่อยู่ตรงหน้าจอโทรทัศน์ วันนี้หลายคนบอกว่ามีแล้วได้ประโยชน์อะไรเดี๋ยวไปถามกันค่ะ QR code คืออะไรคะ
QR code เนี่ยคือทางญี่ปุ่นเขาคิดค้นมาให้ออกมา ให้ออกมาเป็น QR code เพื่อสะดวกกับการเก็บข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ปกติเราจะรู้จักแค่ผลิตภัณฑ์นี้ก็คือบาร์โค้ดนี้ แต่ว่าเราสามารถเก็บข้อมูลเก็บเพลงเก็บลิงก์ได้ภายใน
ค่ะ
QR code ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวแต่สามารถเก็บข้อมูลได้เป็นเล่มเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะไปขึ้นตรงนี้นะคะ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซนของนาโนเทคโนโลยีค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นนะคะ nano silver หรือว่าใครที่บอกว่าอาจจะเห็นเป็นผงซักฟอกแบบนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะถัดมาด้านหน้านะคะ ก็จะมีไทเทเนียมนาโน และนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจนะคะ กับระบบตรวจจับแก๊สรั่วระบบนาโนนั่นก็คือ Nano Detect Gas นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะที่เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่เข้ามาค่ะก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นโซนของหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะนี่ก็เป็นโซนของ Robot Show ค่ะตรงนี้แสดงอะไรคะ
อ๋อตัวนี้แสดงหุ่นยนต์ช่วยศัลยแพทย์ในการผ่าตัดครับผม
ค่ะ
ครับผมคือสำหรับหุ่นยนต์ตัวเนี้ยนะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับพัฒนาแล้วก็ทำการวิจัยอยู่อะครับผมตัวเนี้ยก็คือเป็นการจำลองการผ่าตัดแบบแผลเล็กครับผมอย่างถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะมีการผ่าตัดแบบแผลใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการเสียเลือดแล้ว
ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการรักษานาน
ใช่ครับผมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็กเนี่ยก็คือจะสามารถที่จะล่นระยะเวลาในการรักษาได้
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนุ่นมายืนอยู่อีกหนึ่งโซนค่ะที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆมากนะคะนั่นคือโซนของ TK Park นั่นเองค่ะข้างในมีอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปถามกันค่ะโซนของการพิมพ์นี้น่าสนใจยังไงคะ
ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่อะครับ
ค่ะ
คือจะมีทุกสิ่งใน iPad อยากจะอ่านอะไร อยากจะเรียนรู้อะไรเนี่ย แค่คลิกไปที่อัลบั้มของตัวหนังสือ
ค่ะ
ชื่อเรื่อง ทั้งเนื้อหาทั้งหมดก็จะเป็นทีละหน้าทีละหน้าให้เราได้อ่านเลยครับ
สำหรับโซนนี้เป็นโซนของนิติวิทยาศาสตร์ค่ะจะมีอะไรให้น่าค้นหานั้นเดี๋ยวตามนุ่นเข้าไปข้างในกันค่ะ ภายในบูธนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ชมได้เข้ามาชมงานเนี่ยจะได้ทราบอะไรบ้างคะ
ก็คือเข้ามาในส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องจำลองที่จำลองสถานการณ์ไว้ ว่าเหมือนแบบเพิ่งมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น ก็จะเป็นห้องด้านหลังนี้เลยค่ะเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นอะไรคะ
ก็คือจะเป็นห้องจำลองเหตุการณ์ที่เกิดการฆาตกรรมมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ โดยที่ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาเก็บหลักฐานหรือว่านำอะไรไป แล้วก็จะมีในส่วนของ วัตถุพยาน ก็คือจะเป็นเรียกง่ายๆว่าหลักฐานแล้วกันนะคะ โซนถัดไปเนี่ยจะเป็นแบ่งเป็น station ต่างๆ เพื่อลงลึกถึงเกี่ยวกับหลักฐานแต่ละตัว ว่ามันสามารถ วิเคราะห์ หาคนผิดได้ยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับการผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัดยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะครับบนพื้นที่กว่า 42,000 ตารางเมตรจัดขึ้นเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นเพื่อแสดงศักยภาพความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยยังคงมีเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจกันอีกในช่วงหน้าครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆ มากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่าย ที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จของมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของหลายหน่วยงานด้วยกันนอกจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเป็นแม่งานแล้วนะครับยังมีหน่วยงานในสังกัดอีกมากมายร่วมมือเข้ามาช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศรวมกันกว่า100หน่วยงานด้วยกันครับซึ่งทำให้งานที่ว่านี้นั้นสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ช่วง สายฮิต
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เป็นแม่งานในการจัดงานในครั้งนี้ และยังได้เชิญหน่วยงานในสังกัดค่ะมาร่วมออกบูธให้ความรู้กับประชาชนที่เข้าสนใจชมงานด้วย และอย่างด้านหลังที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติไปชมกันค่ะ ตอนนี้นุ่นก็ยืนอยู่ที่บูธของกระทรวงกลาโหมค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะเดินมาถึงอีกหนึ่งโซนนะคะนี่ก็คือโซนต่างประเทศค่ะเพราะว่านะคะยังมีค่ะประเทศพันธมิตรนะคะที่ได้มาร่วมออกบูธในงานนี้นะคะและก็มาให้ความรู้กันด้วยค่ะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือบูธของประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้บูธนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจคะ
อันนี้จะเป็นบูธขององค์การอวกาศของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ และสำหรับบูธนี้นะคะก็เป็นบูธของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศค่ะ
เป็นหน่วยงานที่ให้บริการเรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ
นะครับเป็นข้อมูลต่างๆที่ให้กับหน่วยงานต่างๆภายในประเทศนะครับและตอนนี้สำนักงานเนี่ยก็มีดาวเทียมเป็นของตัวเองคือดาวเทียม THEOS
ค่ะ
เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของประเทศไทยนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาชมงานภายในบูธเนี่ยก็ได้พบกับ เรื่องของการขั้นตอนการส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร
ค่ะ
นะครับรวมถึงชิ้นส่วนดาวเทียมของจริงนะครับจากดาวเทียม THEOS นะครับรถโมบายนะครับซึ่งเป็นสื่อการเรียนการสอนของสำนักงานนะครับรวมถึง กิจกรรมต่างๆภายในของสำนักงานภายในบูธ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นุ่นยืนอยู่ที่บูธของดาราศาสตร์นะคะเด็กๆที่เข้ามาในบูธค่ะจะได้รับรู้อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ดูแลบูธกันค่ะ ในบูธนี้มีอะไรน่าสนใจแสดงให้เด็กๆได้ชมคะ
ครับสำหรับบูธของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติปีนี้นะฮะก็เราก็ได้นำ กล้องโทรทัศน์ขนาด 0.5 เมตร ตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังนะฮะก็เป็นกล้องโทรทัศน์ที่เราจะใช้ในหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนทั้ง 4 แห่งนะครับ
ค่ะ
ก็ได้นำให้น้องๆมาชมกันว่ากำลังขยายเนี่ยมันเป็นยังไงและความใหญ่โตเป็นยังไง ซึ่งก็เป็นกล้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศไทยในตอนนี้
คุณผู้ชมคะด้านหลังนะคะเป็นโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยค่ะซึ่งโซนนี้นะคะผู้ปกครองรวมถึงคุณครูที่พาเด็กๆมาเดินชมงานนะคะสามารถพาน้องๆเข้าไปร่วมกิจกรรมด้านในได้ และโซนนี้นะคะก็เป็นโซนห้องทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะเห็นนะคะกิจกรรมด้านหลังค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขาเปิดโอกาสให้พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงเด็กๆที่มาร่วมงานนะคะได้เข้าไปทดลองวิทยาศาสตร์กันแบบง่ายๆด้วยค่ะ ส่วนบูธนี้เป็นบูธของคลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชนค่ะแต่จะมีอะไรมาโชว์กันบ้างนั้นเดี๋ยวไปถามอาจารย์กันค่ะ อาจารย์คะวันนี้เอาอะไรมาจัดแสดงที่บูธของคลินิกเทคโนโลยีบ้างคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกรงนกนะครับจริงๆถ้าเริ่มต้นกรงนกมันจะเป็นกรงไม้ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้เมื่อเราเอาวัสดุธรรมชาติก็คือเตยปะหนันนะครับ มาสานนะครับมันก็จะเกิดความลวดลาย เกิดขึ้นนะครับเกิดความสวยงามนะครับเอาไปดัดแปลงเป็นโคมไฟตั้งโคมไฟแขวนก็ได้มันก็จะสร้างให้มูลค่านั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับในเรื่องของการใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาประกอบ
คุณผู้ชมคะโซนนี้ก็เป็นโซนของเครื่องบินกระดาษพับนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานประชาสัมพันธ์ครั้งนี้เลยค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะมางานนี้คะ
เพราะเป็นงานที่ระดับชาตินะคะ ปีหนึ่งเราจะได้มาสักหนหนึ่งนะคะแล้วพบว่าจากการที่มางานเนี่ยเราเด็กๆนะคะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้เด็กๆเขามาเห็นความก้าวหน้า
ค่ะ
ความพัฒนาการของวิทยาศาสตร์นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าชมนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าเป็นผู้ปกครองหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านก็สามารถจะมาได้นะครับ ถ้ามาโดยรถไฟฟ้าก็คือมาถึงสถานีอ่อนนุชแล้วก็นั่งรถ shuttle bus ฟรีนะครับ ส่วนที่ท่านมีรถเองก็เรามีที่จอดรถรองรับอยู่แล้ว ก็เข้าชมฟรีเลย ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นเยาวชนที่มากับครู แล้วก็ต้องการมาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆเนี่ยอยากให้โทรจองเข้ามา เพราะว่าเราจะได้ดูแล เพราะว่าการเยาวชนดูแลมาเป็นหมู่คณะนี่หนึ่งก็เรื่องการพลัดหลงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีอีกทีมหนึ่งคอยดูแลเฉพาะกลุ่มเข้าชมชุดเหล่านี้อย่างเป็นพิเศษ โดย สามารถจองเข้าชมได้ที่ 025779999 เราเปิดสายรอรับท่านอยู่ทุกเวลาครับ
ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่ยังเป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมชมงานกันให้มากๆแล้วลองว่าท่านจะได้ประสบการณ์การเรียนวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างไปจากห้องเรียนอย่างสิ้นเชิง นะครับและท่านจะได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยมันใกล้ตัว มีความสนุกสนานนะครับก็เหมือนกับสโลแกนในการจัดงานนะครับว่าการจัดงานครั้งนี้ก็ต้องการจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้มาร่วมงานนะคะสามารถมาได้จนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะที่ไบเทคบางนาค่ะ
คุณผู้ชมครับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นั้นถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อสร้างความตื่นตัวให้กับสังคมไทยเกี่ยวกับความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะครับและแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาประเทศชาติอย่างบูรณาการนั้นจำเป็นจะต้องมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทุกขั้นตอนนั่นเองครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการข้อมูลดีๆนะครับหรือว่ามีคำแนะนำสามารถเขียนเข้ามาได้ครับที่ตู้ปน100ปนสคลองจันทน์กรุงเทพ 10240 นะครับสำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีนั้นมีเรื่องราวดีๆรอถ่ายทอดให้คุณอยู่ตลอดเวลาเขียนเข้ามามากๆนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆนั้นเรามีเสื้อซึ่งเป็นเสื้อที่ระลึกของทางรายการส่งไปให้อีกด้วยเขียนเข้ามามากๆวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ